สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหมือนวาด Garden นะคะ วันนี้จะมาอัปเดตสวนกล้วยไม้ในช่วงเดือนตุลาคมค่ะ ช่วงนี้นะคะก็ยังเป็นช่วงที่โควิด สิบเก้า ระบาด แล้วก็มีน้ำท่วมด้วยนะคะ ก็ประเทศจีนเนี่ยเขาก็มีน้ำท่วม ก็ชายแดนก็ปิดนะคะ ก็เลยไม่ได้ตัดกล้วยไม้ส่งออกอีกตลาดส่วนใหญ่ของเราเนี่ยก็เป็นไม้ส่งออกของประเทศจีนค่ะ ตอนนี้ชายแดนปิดนะคะ ก็ส่งออกไม่ได้ ตอนนี้เราอาศัยการส่งออกโดยใช้ทางรถยนต์นะคะ พอชายแดนปิดเนี่ยเราก็ไม่สามารถส่งได้อย่างที่บ้านเนี่ยเขาโทรมาตอนบ่ายนะคะว่าพรุ่งนี้เรามีออเดอร์แล้วนะ เราจะได้ตัดแล้ว แต่ราคาก็ไม่ได้แพงนะคะ ถูกมากเลยแต่ได้ตัดก็ดีใจแล้วล่ะค่ะ แต่พอตกกลางคืนนะคะ เขาโทรมายกเลิกออเดอร์เราเลยค่ะ ก็คุยกับสวนเพื่อนบ้านเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยได้ตัดนะคะ แต่ พอถึงเวลานะคะ ชายรถไปถึงชายแดนปิดเนี่ยไปไม่ได้ เขาก็เอากล้วยไม้กลับมาคืนเขาเลยค่ะ ตอนนี้ชาวสวนเราจะทำยังไงล่ะคะ ขายก็ไม่ได้ กล้วยไม้ก็ตัดไปแล้ว ตอนนี้ก็เลยมีการปรับตัวนะคะ ปรับสภาพ สวนกล้วยไม้เนี่ยก็ชาวสวนเราก็มีการปรับตัวโดยการขายออนไลน์นะคะ ก็ อย่างที่บ้านเนี่ยที่บ้านเนี่ยไม่มีเวลาแล้วค่ะ ตอนนี้มีน้องสวนใกล้ๆเนี่ยเขาขายออนไลน์อยู่นะคะ เขาก็มารับ กล้วยไม้ของที่บ้านเนี่ยไปขายด้วย แต่การขายออนไลน์เนี่ยก็มีข้อจำกัดหลายอย่างนะคะ จะต้องทำให้ทันเวลา อันนี้น้องเขาจะมาเอาไม้เนี่ยเขาจะโทรมาเลยค่ะ แล้วก็สั่งเราก็รีบตัดตัดตัดให้เขา เขาก็ต้องไปกำ ไปกำเป็นกำกำอีกนะคะ แล้วเขาก็ไปใส่กล่อง แล้วก็ ไปส่งให้ทันเวลารถออกด้วยค่ะ วันนี้นะคะ ช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงที่ใกล้ออกพรรษาแล้วนะคะ เราก็เลยต้องรีบตัดให้หมดนะคะ ช่วงนี้ เพราะว่าถ้าตัดไม่หมดแล้วเนี่ยก็ไม่มีเทศกาลอะไรที่เราจะต้องได้ตัดอีกแล้วค่ะ ถ้าเราตัดไม่หมดเนี่ย ก็คือไม้เราต้องเหลือแน่นอนเลยค่ะ ตลาดปากคลองนะคะ เขาก็จะสั่งน้อยกว่าปกติ เพราะช่วงเนี้ยก็ไม่ค่อยมีคนออกจากบ้านนะคะ ก็ไม่มีคนออกไปจับจ่ายใช้สอย แล้วก็เขาก็ประหยัดเงินกันด้วย จะทำให้ตลาดกล้วยไม้เราเนี่ยซบเซานะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ลำบากเราก็ต้องปรับตัว เพราะว่าสวนกล้วยไม้เนี่ยก็มีต้นทุนสูงนะคะ อย่างแรกก็คือค่าแรงงานนะคะ มีแรงงานเราต้องใช้แรงงานทำงานอยู่ในสวน แล้วก็ต้องมีการบำรุงต้นไม้นะคะ อย่างเช่นใส่ปุ๋ย เราต้องใส่ปุ๋ยไว้เดือนอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ ถ้าเราไม่ใส่ไว้เนี่ย เอ่อ เมื่อถึงเวลาจริงๆ เวลาเปิดประเทศหรือเวลาที่มีออเดอร์มา เราก็จะไม่มีดอกไม้ตัดนะคะ ถ้าเราไม่บำรุงเอาไว้ แล้วก็ฉีดยาเนี่ย เราก็ต้องฉีดยากันแมลงนะคะ เพราะว่า ยิ่งดอกซุ้มเยอะเท่าไหร่นะคะ แมลงก็เข้าง่ายเท่านั้น ก็ต้องมีการพ่นยานะคะ แล้วก็ต้องมี แรงงานที่จะต้องใช้ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายอีกหลายอย่างนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เราสามารถจะตัดดอกไม้ได้ เพราะเป็นช่วงใกล้ออกพรรษา ก็ตลาดปากคลองเขาก็รับน้อยนะคะ ก็ เลยต้องปรับตัวกันอย่างยกใหญ่เลยค่ะ อย่างเพื่อนบ้านนี่ก็มีการขายออนไลน์ ก็ส่งไปตามจังหวัดต่างๆนะคะ ลูกค้าก็จะได้กล้วยไม้ที่สดแล้วก็ใหม่ด้วยค่ะ ช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงหน้าฝนนะคะ กล้วยไม้เนี่ยเขาก็จะออกดอก เป็นช่วงที่กล้วยไม้เนี่ยออกดอกเยอะมากกว่าปกตินะคะ ก็ถ้าช่วงหน้าร้อนเนี่ยเขาก็จะออกน้อยฝ่านะคะ ตอนนี้ ออเดอร์ต่างประเทศส่งออกเนี่ยก็ไม่มี ตัดไม้ภายในประเทศก็ได้น้อยนะคะ ทีนี้สวนกล้วยไม้ก็จะมีดอกไม้เต็มสวน รายได้ก็น้อย ค่าใช้จ่ายก็เยอะนะคะ เราจำเป็นต้องหาวิธีแล้วก็ปรับตัวกันไป หวังว่านะคะ เดือนตุลา เอ่อ เดือนพฤศจิกายนเนี่ยจะมี การ ออเดอร์ส่งออกมานะคะ ถ้าไม่มีเนี่ยก็แย่เลยค่ะ แต่ว่าก็จะมีเดือนพฤศจิกายนก็จะมีวันลอยกระทงอีกหนึ่งครั้งนะคะ ที่เราจะใช้ดอกไม้กันเยอะกว่าปกตินะคะ หวังว่า เดือนพฤศจิกายนเราจะมี ออเดอร์นะคะ แล้วก็ชายแดนก็สามารถเปิด ส่งได้ค่ะ